อะไรนะ
วันอังคารวันอะไร ลืมแล้ว
อะไรอ่ะ
วันอะไร วันอะไร
ไม่รู้ วันอังคารก็วันอังคาร
วันเกิดมาม้าไง
อะไร อะไรนะ
วันเกิดมาม้าไง
อ้าวโอ้โห
บิว
ไม่ได้หรอกตรงเนี้ย
ฮะ
เรามาเปิดตอนนี้อีก
ทำไมอ่ะ
เอ้า แล้วทำไงอ่ะ
อ้าว มาบอกเกิดตอนนี้ได้แค่ถึงเดือนนี้แล้ว
ไม่หมายถึงว่าไม่ค่อยมีคนว่างอยู่ เดี๋ยวค่อยย้อนหลังแล้วกัน อย่าลืมซับในอย่าลืมซับมันอย่าลืมซับตะไคร้ อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึง1 ล้าน sub สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาวางแผนกับโบนะคะเรื่องวันเกิดมาเพราะว่าบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ challenge เรามากเลยนะคะทุกคน
ทั้งทีมงานทั้งการจัดการทั้งความปลอดภัยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
คือโบเนี่ยได้ทำการมากักตัวที่บ้านเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราก็ทำการ save ทุกอย่างไว้เต็มที่นะคะทุกคนแล้วก็แค่ให้ของขวัญแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นธีมงานแบบ new normal นะคะทุกคนแต่ว่าแผนบิวเนี่ยคือบิวจะหลอกให้ม้าเนี่ยไปถ่ายงานกับบิวเพื่อให้น้องๆเนี่ย มาจัดงานวันเกิดให้ เจ๋งมากโอเคเดี๋ยวเราไปวิดีโอคอลกับโบกันตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังประชุมกับโบอยู่นะคะโบบอกว่าโบจะให้เงินม้า
เออโบจะให้สักประมาณจำนวนหนึ่งอะ
500,000ทุกคนรู้ป่าวว่าจริงๆปีนี้ของขวัญวันเกิดแจ้ปีนี้ที่แจ้บอกโบมาตลอดอะคือแจ้จะให้ไอ้นี่มาเว้ยกระเป๋าชาแนลจำได้ปะ
เออใช่
แต่พอไปถึงอะจริงๆอะรู้สึกว่าแบบ
ซื้อไม่ลงอ่ะมึงราคาขึ้นไปแบบไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ
มันไม่ได้ใช้อ่ะ
ใช่ ไม่ได้ออกไปไหนอ่ะ
เจ๊ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างเครื่องนวดอย่างเงี้ยแม่อยู่บ้านบ่อยอะแล้วแกชอบปวดขาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าซื้อเครื่องนวดดีกว่า
เป็นความคิดที่ดีมากบ้านเราต้องมีเครื่องนวดด้วย
แต่ว่า
เออ
แผนของเจ๊คืออะไรบ้างอะฟังแผนเจ๊คือโบอะจะเป็นฝ่ายจัดลูกโป่งไม่แล้วจะบอกอะไรให้ป่ะโบซื้อเค้กยัง
แล้วไงต่อเออลืม
งั้นเดี๋ยวเจ๊ไป
คือโบอะแผนของโบเลยนะคือโบจะเอาเงินใส่ในเค้กแล้วโบจะประดิษฐ์เค้กเอง
แล้วเจ๊จะบอกว่าพรุ่งนี้เจ๊จะหลอกให้หมาไปถ่ายคลิปกับเจ๊นะแล้วโบให้น้องๆมาจัดงานเลยโอเคแผนตามนี้
ทุกคนแค่นั้นแหละ
โอเคเจอกันพรุ่งนี้บาย ก็คือเดี๋ยวเราจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ม้าแต่ว่าคือจริงๆอ่ะปีนี้เลือกค่อนข้างยากแล้วก็เป็นธีมงานที่จัดค่อนข้างยากเพราะว่าเนื่องด้วยที่บ้านเราเนี่ย
แต่บิวอะกักตัวเสร็จแล้วแต่ว่าโบเนี่ยยังต้องกักตัวกับธนินอยู่แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็คือแบบ
รอดแล้วก็ปลอดภัยหมดแล้วแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนี้เราจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ม้ากันที่ห้างจริงๆแล้วอ่ะ plan ที่แบบว่ามีมานานแล้วปีนี้ที่ตั้งใจจะซื้อให้ม้าอันเนี้ยถ้ามาฟังอยู่ก็คือแบบมาต้องดีใจมากๆแต่ว่าราคาเนี่ยมันไม่น่ารักเลยทุกคนแล้วบิวก็เคยอัดคลิปไปแล้วตอนที่ไปถ่ายคลิป บ้านว่าแบบ
แกก็หยิบออกมาคือมันเป็นของก๊อฟนะทุกคนแกก็หยิบออกมาจากตู้แล้วแกก็แบบว่าชื่นชมมาก
นั่นก็คือกระเป๋าชาแนลนะคะทุกคน คิดว่าเจ๊มีปัญญาซื้อไหมนะคะต้องบอกเลยว่าไม่ไหวก็เดี๋ยวเราคงไปเดินดูแล้วก็ซื้อตาม feel ตัวเองแล้วกันนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าธีมวันเกิดปีนี้เนี่ยมันแน่นอนค่ะไปก่อนแล้วค่ะ
ถ้าตัวนี้เราจะสามารถปรับตรงชุดความกระชับตรงด้านนี้ได้กับพวกโปรแกรมการนวดนะครับ
เป็นไงบ้างคะ สบายเนี่ยถ้าให้แม่นั่งดูทีวีนะอย่างนี้เลย นี่ อันนี้เป็นชุดที่เป็นธีมการจัดงานวันเกิดของมาปีนี้ เฮ้ยคนในหมู่บ้านตกใจปะเนี่ย รายงานสดนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 15นะคะคือตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
ฉากที่เอาไว้หลอกแม่เนี่ยถ่ายงานแล้วก็ของขวัญทุกอย่างเตรียมไว้พร้อมนะคะ
เหลือไปรับแม่อย่างเดียวค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะความโปะของเราก็คือว่าเราลืมบอกแม่นะคะว่าวันนี้จะถ่ายคลิปเอ้ารู้ได้ไงอะมา ลืมบอกว่าวันนี้ถ่ายคลิปแต่งหน้าแต่งทำไม บอกไปเอาฟีดแป๊บนึงถ่ายคลิปแต่งหน้าลืมคิดว่าไปบอกตั้งแต่เช้าแล้วปิดบ้านเลยโอ้โห
ดิฉันพลาดได้ไงเนี่ยดิฉันทำหลายอย่างเกินนะคะเพื่อนๆ
โอเคเดี๋ยวรอแม่นะคะมาแล้วก็ไปแต่งหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนดูเราก่อนนะคะ คือฮะ คือลืมบอกมาวันนี้อะ Happy Birthday มาวันนี้บิว ทำคอนเทนต์แต่งหน้าให้มาวันเกิดเพราะว่าบิวบอกเพื่อนว่า
อ้าว
มาชอบขึ้นมาให้บิวแต่งหน้าให้
อ่า
ก็เลยเดี๋ยวไปถ่ายออฟฟิศละกัน
เอาลุคอะไรดีวันนี้อยากแต่งหน้าลุคอะไร
ลุกสวยๆสิ
เอ
ไม่เลอะเทอะ
อเฮ้ยวันเกิดปีนี้นี่เป็นสาวแล้วนะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ35 35
อายุ35ก็มาเป็นสาวลำวง
เฮ้ยอายุ 53
อ๋อกลับกัน รู้สึกไงปีนี้แบบทุกคนแบบว่าโบแบบ
ไม่ happy เลย
ต้องกักตัว
ไม่มีครบอ่ะ
อ๋อแล้วโบ happy birthday มายัง
ไม่ค่อย happy เลยยังเลย
อ๋อแต่เฮีย happy birthday แหละ
เดทเล่นๆไม่ได้จริงจัง
อ๋อมันทักว่าถามบิวว่า
จัดอะไรให้ม้าเนี่ย บอกว่าอ๋อวันนี้ผู้แต่งหน้าให้ม้ามาถามตอนเช้า
แล้วก็บอกว่า
อ๋อ
ไม่เห็นบอกอะไรเลยบอกเอ้าทำไมมันต้องเป็นหน้าที่ฉัน มาเชิญนั่งเลยค่ะมา
จังแล้วนี่
นั่งของหนูแหละ
ม้าผู้ทำคลิปแต่งหน้าวันเกิดม้าก็ต้องจริงจังม้า
อ่ะนะคะเช็ดหน้าเลย
อืม
โอ้โห เอาลุคอะไรวันนี้เอาลุคแบบไหน
ลุกเรียบร้อยสวยๆอ่ะ
ปกติบอกว่าไม่เรียบร้อยเหรอคะลุคเรียบ
ลุกหน้าเด็ก
วันนี้เดี๋ยวจัดให้ลุคหน้าเด็กฉ่ำฉ่ำฉ่ำมงเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าให้มากันนะอยากได้ลุคแบบใสๆใช่ป่ะ
ลุกใส
แต่ก่อนอื่นเนี่ยมาปากแตกนะเดี๋ยวกูทาลิปให้มาก่อนไปมีเรื่องกับใครมา
ๆมันจะหนาวไง
ทาลิปก่อนเพราะว่าพี่แกปากแตกนะคะ
<laughs>
เม้มอ่ะรับปากก่อน โอเคงานผิวเนียนกริบๆนะคะทุกคนนี่เจ้านาง Radiant Skin Foundation SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะทุกคนจะบอกว่าเขาเนี่ยมีทั้งหมด4เฉดสีอ่ะบิวว่ามาผิว 2สี
สีฉันอ่ะ เออ
เป็น02อ่ะเราก็แทบลงไปอย่างนี้เลยอุ้ยตายละต้องไปตำนะเนี่ยนี่จะบอกว่าทุกคนเขาเป็นรองพื้นเนื้อ liquid นะทุกคนแบบเกลี่ยง่ายมากจริงๆแล้วก็แบบบางเบาด้วยรู้สึกแบบเบาๆแต่ว่ายังให้ความปกปิดอยู่นะเพื่อนๆมาบิวรู้สึกผิวมาเหมือนคนอายุแบบ30ต้นๆอ่ะตอนเนี้ย
อืม
คือให้ผิวสวยแบบว่า natural finish look อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เนี่ยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสด้วยเพราะ เขามี brightening booster แล้วก็มี Hydra Essence ด้วย ตัวนี้เนี่ยเขาควบคุมความมันด้วยเทคโนโลยี Silky Soft Powder ก็คือแบบทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่มันเยิ้มระหว่างวันด้วย แล้วก็ปกป้องแสงแดด SPF 30 นะ PA บวกบวกบวกจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยก็ให้ความปกปิดในระดับปานกลางนะทุกคน ตัวนี้ก็จะช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะ ช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมออย่างเป็นธรรมชาติ คือเหมือนรองพื้นราคาแพงเลยทุกคน แต่ว่าราคาแค่
59 บาทค่ะ
59 บาทเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆไปหาซื้อได้นะที่
โอ้โห
Line แอดแล้วก็ Facebook นะ เจ้านางไทยแลนด์
ไม่ได้มาเจอคนนานขนาดไหนวะ ตื่นเต้นว่ะ
เหมือนไอ้เนี่ย คุยเกมอ่ะ
ค่ะม้าสวัสดีค่ะ คือวันนี้นะคะโบก็อยากจะอวยพรให้หม่าม้านะคะ มีแต่ความสุขนะคะ
เคยมีคนบอกไหมว่าเราหน้าเหมือนม้า
อันนี้ก็นึกว่าม้าเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้หม่าม้ามีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยากให้หม่าม้าเห็นลูกๆโตกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้หม่าม้าตื่นมาทำข้าวเช้าให้พวกเรากินกันทุกวันเลยค่ะ เจอกันดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเคในที่สุดก็ถึงคิวของกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้วันเกิดม้าก็ขอให้ม้ามีสุขภาพแข็งแรงจริงๆก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับแต่ว่า ม้าก็เลี้ยงดูเรามาอย่างดี ให้อาหารให้ข้าวทำกับข้าวให้กินตลอดเวลาแล้วก็ ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงมากๆนะครับขอขอบคุณม้าที่ ดูแลผมเหมือนลูกคนนึงนะครับขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงมากๆวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆอ้าววนซะอย่างนั้นไปแล้วเดินออกไป
สวัสดีครับ ผมจะมาอวยพรให้มานะครับ มาไปไหนเนี่ยมาไปไหน
ม้าหรือม่วย
มวยไปไหนมวยก็ขอให้ อามวยจงประสบกับความสำเร็จ อายุมั่นฝันยืนอย่าเจ็บอย่าจน
นี่คือลุงทำอะไรอยู่อะตอน
เดี๋ยว กลัวโควิดเข้าปากกันดิ เดี๋ยวรูดก่อนรูดก่อนรูดก่อน
โอเค
เอาปิดหูให้หมดเลยเนี่ย
อ่ะโอเค
ไม่ไหวละเดี๋ยวหายใจไม่ออก
อ่ะ
ขอบคุณมากมวยที่ดูแลลุงมานะ มีอะไรก็เรียกตลอด
เอาอีกแล้วอ่ะลุงวิดีโอ
มีอะไรก็เรียกน้อย
โอ้
กับข้าวมาแล้วเด้อ เป็นห่วงพี่คนนี้ทุกอย่าง
น้องเขา
มีอะไรก็ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้วเนี่ย ไปอยู่ไร่ก็ไปตามมากลับมา พี่ก็ไม่รู้จะตอบแทนมวยยังไงแล้ว ก็ขอให้มวยจงประสบแต่ความสุขความสมบูรณ์ในร่างกายกับการงานนะให้ลูกไร่ ลูกเต้ารักใครนะเราพูดไม่ออกมวย ลูกเต้าก็มีของเขาเนาะมัน
โอเค
มาไปแล้วมวยไม่ไหววะ
ไป ค่ะบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวเราไป
เนียน
step ต่อไปนะคะเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะทุกคนจากแบรนด์เชอร์ Oil Control Loose Powder นะคะทุกคนเป็นแป้งฝุ่นเวชสำอางที่แบบเนื้อละเอียดมากเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเลยเหมือนน้องเขามีชื่อเล่นว่าอะไรบ้างแป้งฝุ่นสิวยุบสีของแป้งเนี่ยจากธรรมชาติ 100% แล้วก็ช่วยลดสิวแล้วก็ฆ่าเชื้อสิวได้ด้วยมาแล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้จะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเนื้อ matte นะเพื่อนๆแต่ว่าช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าของเราเป็นสูตร oil free เขาช่วยกันแสง blue light ได้เป็นพิเศษด้วยกันแสงหน้าจอมือถือให้แบบว่า
โอ้โห
มีผลต่อผิวเราอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญเขาได้รับรางวัลแป้งฝุ่นที่ดีที่สุดของปี
อืม อ
จากนิตยสารืสุดสัปดาห์นะคะในรางวัล
ม
Best Loose Powder ก็คือมี2สีนะมีสี Ivory แล้วก็มีสี Natural รู้ป่าวว่าเราได้ใช้แล้วก็บำรุงผิวไปด้วยนะทุกคนเพราะว่าเขามีสารสกัดหลักๆก็คือ allantoin แล้วก็มีสารสกัดจาก oil ก็คือ Sugarcane Extract ด้วยปราศจากสารที่อันตรายกับผิวด้วยแบบไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอืมไม่มีสารกันเสียทุกชนิด
อ ม
oil free ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญแบรนด์นี้เนี่ยไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะเพื่อนๆเลิศนะคะแบรนด์นี้ก็ช่วยให้เราแบบผิวกระจายแสงดูมีมิติแบบกระจ่างใสด้วยส่วนผสมของจากไมก้านะทุกคนก็คือไม่ให้ผิวแห้งจนเกินไปราคาจริงๆแล้วอ่ะ690แต่ว่าตอนนี้เหลือ490
อืม อืม
บาท
โอ้ยทำอะไร
25 กรัมทุกคนคือไปตามได้ที่ Facebook IG แล้วก็ Shopee นะคะทุกคนเชอร์สกินแคร์นะคะไปตามได้เลยคือลดวันนี้อยากได้แบบว่าลุคสีประมาณไหนสีทองไหมแบบดูมีพลัง
อุมาอุมา
อุ้ม แปลว่าอะไร คือทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการแต่งหน้าแม่คือคิ้ว
หนูบอกเลยแล้วเขาไม่ชอบกันคิว
มันมะมีมันมะมีอ่ะ
อ่ะจบแล้ววันนี้มันเกิดแต่งหน้าให้มาเป็นของขวัญวันเกิดเพราะว่าวันนี้ทำอะไรมาไม่ได้ก็ Happy Birthday ขอให้มามีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงสมมติถ้าปีนี้วันนี้บิวเซอร์ไพรส์บ้านสวนมาดีใจไหม
ดีใจค่ะ
หรอแต่ดันไปเซอร์ไพรส์วันแม่แล้ว
เซอร์ไพรส์ไปหมดแล้ว
ก็มันหมดแล้วไง
ใช่หมดแล้วไง
ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราทำแบบอะไรง่ายๆดีกว่าที่มีคุณค่าเช่นการแต่งหน้ามอบความสวยให้แม่
ใช่ค่ะ
อ่ะไปก่อนแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนอยากให้แต่งหน้าลุคไหนให้มาอีกก็บอกได้นะคะ
อ่า ได้
วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะลุคแต่งหน้าวันเกิด
ค่ะ
บาย
แว่นหายแว่นหาย
กลับบ้าน มากลับเองนะ กลับเอง
<laughs> ทิ้งกันอีกแล้ว
เออทำงานอ่ะแล้วเดี๋ยวไปส่ง เฮีย เฮีย
อะไร
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปก่อนนึง
เฮ้ยมาดูพี่ พี่มันใส่ชุดฮาโลวีนเห็นแล้วเมื่อเช้านี้
มาเห็นคนแรก
เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยมานี่กัน ไหนคุณเมนูอะไรอ่ะ
ขนมหวานขนมหวาน
เฮ้ย
Happy birthday to you
มองหาลูกหมูอยู่ เดี๋ยวลูกหมูคนไหน
อะไร
ไม่รู้
คิดถึงไอ้โบกับธนินมากอยากกระโดดกอดเลยแต่แบบ
อย่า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 ถ้าใจเราไม่รู้สึกอย่าพูด
Happy birthday to you ปีนี้อายุครบ60แล้วครับ
เฮ้ยยัง
โอเค
กอดตรงไหนก็ได้
อุ้ย เฮ้ย
ของใคร ของพ่อ ชอบหมาชอบอะไรที่สุดในชีวิต Happy birthday มา
สุขภาพร่างกายเขา ไม่ค่อยดีแล้วลูกแบบมาป่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่รอดแบบปาฏิหาริย์อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ย ยิ่งต้องบำรุงเขาให้มากขึ้นไปกว่าเดิมด้วย
นั่นก็คือหมอเสง
ทำไมก็บำรุงเองทุกวันนะ
ด้วยอะโวคาโดไฮกร <laughs>
อุ้ย
บอกว่าเขามีของบิวของโบ
ไม่ใช่ของบ้าน
ของบ้านต้องใหญ่สุด ใหญ่สุดใหญ่สุดใส่ด้วย
โอ้ยลูกๆโตกันหมดแล้วแม่เอ้ย
ขอบคุณนะขอบคุณนะ ของขวัญชิ้นนี้เนี่ยบิวบอกไว้ว่าเหมาะกับม้าไม่ได้มีมูลค่ามากกว่าที่ผ่านมาแต่ว่า มันคุ้มค่าแน่ๆสำหรับม้า
สายตาแกตอนนี้
เ
ย้
เครื่องนวด
เครื่องนวดขา มาเมื่อยขา
ไม่เห็นม้าชอบนั่งดูหนังคนเดียวช่วงนี้ไงมันเหมาะกับม้าเขาบอกว่าเท้าเนี่ยเหมือนแบบเส้นของเท้าเป็นจุดที่ประจรทั้งหมดเลยใช่ก็เลยคิดว่าเครื่องนวดเท้า
เราจะนวดด้วยกัน
นวดนวดนวด
ไม่รู้อยากได้เปล่า
นวดนวดนวด
ให้ลูกน้อยอวยพร โอ้ย
กอดกันหน่อยกอดกันหน่อยกอดได้ไม่เป็นไร
โอ้ยรักรักรักเออโอ้ย ลูกน้อย
อวยพร
มาค่ะขอให้มาม่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรง
อะไรอ่ะ
อุ้ยโสมโสม
เฮ้ยโว้ยติด
เสียไปเลย อุ้ยดีไหมมะ
ดีดิ
เออเวลามานั่ง
เดี๋ยวมันต้องไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้เป็นไงอะ
ตอนนี้ดีมาก
ตอนนี้ดีมากก็ตอนนี้
เย้
ตัวโควิดไม่ขึ้นแล้วเหรอ เย้ รอย15 ทียัง
อันนี้มันตั้งได้
ของโบน่าจะชัวร์แล้วอ่ะ
จริงเหรอ เก่งมากปะไปกินหมูกระทะกัน
มากินหมูกระทะ